เอ้ย นี่ไงตัวใหม่ใช่ไหม เจ้า Bridge Worm นะครับ เรากลับมาอยู่กันใน Cult of Cryptids นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะฮะเขาเขียนว่า Revamp ด้วยนะครับ เป็นการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ มี cryptid ตัวใหม่นะครับ ปืนใหม่ อาวุธใหม่ Ending ใหม่ Ending นี้คงไม่ต้องเอามั้งแบบนี้ Light Machine Gun นะฮะ น่าจะดีกว่า เอ เค หรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่ะ ลองไปเล่นดู วันนี้เราจะมาตามหาเจ้า Bridge Worm กับ Long Horse นะฮะสองตัวมาใหม่นะครับ cutscene ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะฮะ น่าจะต้องไปที่บ้านเหมือนเดิมอีกใช่ไหม คงไปเริ่มที่เดิม อ่ะ ตรงนี้ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ เก็บของก่อน นี่แฉลง งัดบ้าน เฮ้ย ข้างในมีของ เก็บเลยฮะ เก็บตรงนี้ได้เลย <laughs> เปิดบ้าน เปิดบ้าน เหมือนจะครบแล้วฮะ โอเค รถซ่อมเสร็จแล้ว ไป เดี๋ยวสิกำลังวิ่ง เดี๋ยวสิ ยังไม่ได้ขึ้นรถเลย เดี๋ยวก่อน <laughs> ยังไม่ได้ขึ้นรถ เนี่ยชื่อผมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ยังไม่ได้ขึ้นรถ จะไปไหนแล้วเนี่ย เอาอ๋อ มาได้ใช่ไหมเนี่ย เอา what แล้วคืออะไรอ่ะ คือไม่ได้วิ่งขึ้นรถมาคือ ก็วิ่งไปแล้วเมื่อกี้ไปไม่ทัน โอ้ ยังบั๊กอยู่ดีนะฮะเกมนี้ จริงๆมันนาทีนึงไม่ใช่เหรอ รถกว่าจะออก นี่ยังไม่ไม่ครบนาทีเลยอ่ะ เพื่อนหายไปกันหมดแล้วฮะ เหลือแค่ไม่กี่คนแล้ว ต้องทำอะไรก่อนนะลืม เราต้องเก็บน้ำมันก่อนหรือเปล่าเพื่อน แล้วคนอื่นอยู่ไหนเนี่ย คนอื่นกำลังนั่งรถมาหรือเปล่า <laughs> เราสองคนขึ้นรถไม่ทัน นี่ไง ไม่เข้าใจเพราะทำไมอยู่ๆรถไปเอง อ่ะ มาแล้วฮะ รอ Siren Head มา อ่า ไฟฉาย ไฟฉายอยู่ไหน ไม่มีแล้วเหรอ ปกติมีไฟฉายนี่ อยู่ไหน อยู่ไหน มาดิ ลองใช้ปืนก่อนดีไหม รู้สึกว่าเขามีพื้นที่ใหม่มาด้วยนะ โอ้โห map เปลี่ยนไปครับ พื้นที่เพียบเลย แล้วเจ้า Bridge Worm จะอยู่ตรงไหนเนี่ย Family Park โอ้ยผมต้องแบบวิ่งไปให้ทั่ว ไม่รู้ตรงไหนคือตรงไหนแล้วทิศไหนก็ไม่รู้ มาเจ้า Bridge Worm กับ Long Horse สองตัว เสียง Siren Head อยู่นี้ฮะ ขอเอาปืนไปลองใช้ดูหน่อย ข้างล่างอะไรอ่ะ เมื่อก่อนไม่มีนี่ มีตู้คอนเทนเนอร์ครับ ตกลงไปได้ไหม หรือว่ามีทางลง กลัวลงไปแล้วขึ้นไม่ได้ ไม่มีทางขึ้นเนี่ยอือเอ้ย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  Siren Head เฮ้ย เหมือนเขาทำใหม่ครับ skin แต่ทำไมไม่มีเลือดขึ้นอ่ะ ทำไมไม่มีเลือด ปกติมีเลือด โอ้โห วิ่งเร็วด้วย ปกติมีเลือดบอกไม่ใช่เหรอ ไม่เดี๋ยวนี้ไม่มี หรือว่ายิงไม่โดน นี่อะไรเนี่ย มีจักรยานด้วยแฮะ อ๋อรูปปั้นอันนี้ ที่เขาตามเราไปทุกที่เขาคือตัวอะไรคือชื่ออะไรผมไม่แน่ใจนะ แต่จะตามเราไปทุกที่เลยอะวิ่งไปก็ไปเจอ ผมใช้หน้ากากดูตอนกลางคืนไม่ได้อะแว่นดูตอนกลางคืน กดแล้วไม่ขึ้น เนี่ยซื้อไปแล้วใช้ไม่ได้ บั๊กยังเยอะเหมือนเดิม แมปก็กว้างด้วยนะ จะรู้ไหมว่าวิ่งไปตรงไหน น่าจะมีที่บอกมีห้องน้ำด้วยฮะ เอนดง ending ช่างมัน น่าจะอยู่ในอุโมงค์อ่ะ นี่อุโมงค์ใช่ไหม เฮ้ย ไปไม่ได้ เพื่อนอยู่งี้เพื่อนหวัดดีเพื่อนไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหมเพื่อนเพื่อนมาด้วยกัน มาเร็วเพื่อนมาเร็วมาเร็วมาเร็ว <laughs> กดวิ่งด้วยดิ จะได้วิ่งเร็วหน่อยนี่อะไรเนี่ยเหมือนมีไฟอยู่นู้นอย่าบอกนะผมวิ่งกลับมาที่เดิมอีกแล้ว อ๋อไม่ใช่อันนี้บ้าน ตรงนี้บ้านที่มีข้างล่างเคยเข้ามาแล้ว นี่ไงของเก็บหน่อย อืมเก็บไปเพื่อนเก็บไปเก็บไป ไปดูข้างล่างแป๊บหนึ่ง ข้างล่างมีอะไรให้เก็บไหมไม่มีนะ โล่ง ไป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  ไปกี่คนเนี่ยเหลือแค่ห้าคนแล้วฮะเข้ามาประมาณ สิบหก สิบเจ็ด คนเหลือห้าคน หายไปตอนแรกน่าจะเยอะอะขึ้นรถไม่ทัน คือปกติมันรอหนึ่งนาทีไง แต่อันนี้คือไม่รอเลยอยู่ๆก็ออกไปเลย ทั้งๆที่เราเป็นคนเก็บของด้วยซ้ำเจอแล้วครับเจอบ้านอ๋อนี่โรงงานโกดัง มีตาแวบๆตรงนี้น่าจะ Mothman หรือเปล่าก็พริบได้เหมือนจะบินด้วย Mothman ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนขอดูก่อน เหมือนจะใช่ ใช่ใช่ Mothman ฮะ แต่ทำไมตัวเล็กลงอ่ะ ตัวเล็กลงนะเนี่ย แล้วเขาก็ไม่บินตามเราด้วยนะ Bridge Worm อยู่ไหน นี่ก็สว่างสว่างคืออะไร Cartoon Cat หรือเปล่าแถวนี้ อ๋อนี่โรงพยาบาลครับ อู้ โอ้โหมาแล้ว ก็ว่าเสียงอะไรเดินอยู่ ผมปีนตึกงี้ได้เลยอ่ะโอ้โอ้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวสิ เดี๋ยวมันนืดมันนืด แล้ว Siren Head บ้านใครเดินทะลุตึกได้ กลับมาที่เดิมมืดอีกแล้วนี่ไง bug ความสว่าง map อ๋อแต่ว่าใช้อันนี้ได้เออโอเคอย่างนี้ดีกว่า ไม่แน่ใจว่า ชุบชีวิตได้กี่ครั้งนะฮะแต่เจอ Siren Head เหยียบไปไม่ได้เลยเมื่อกี้ แล้ว Siren Head บ้านใครเดินทะลุตึก อุตส่าห์อยู่แบบใต้หลังคาแล้วนะยังเหยียบมาได้อีก โทเทมเหรอเจอโทเทมครับ มา ได้มาสามอัน อืมตรงนี้เป็นอาคารครับอาคารใหม่หรือเปล่า ใช่อาคารไหม เฮ้ยนี่ไงรูปปั้น เนี่ยเจรูปปั้นที่แบบชอบตามเรามานะฮะ นี่คือแท่นทำพิธีเขาใช่ไหม อืมเอ้าอยู่ๆกำแพงก็โผล่ขึ้นมา <laughs> อะไรเนี่ย ตรงนี้ที่ไหน ตรงนี้ที่ใหม่ครับ โอ้โห คลิกเพื่อเข้า อ๋อ เป็นห้าง อืม คือที่เดิมยังดูไม่หมดเลยนะ ที่ใหม่มาเพียบเลย เอาเข้าไปหน่อยแล้วกัน ขอไปดูนิดนึง เอาคลิกเพื่อเข้า ไม่คลิกไม่ได้อะ ก็นี่ไงคลิกแล้ว ไม่เห็นเข้าเลย อะไรเนี่ย หรือว่าต้องถอดแว่นก่อน ก็เข้าไม่ได้ โอ้ บั๊กอย่างเยอะ ห้าง มอ นี่ไงมอ เราอยู่ตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้ ข้างล่างเป็นถนน นี่เราวิ่งลงล่างหรือขึ้นบนก็ไม่รู้นะฮะ โอ้แต่ห้างใหญ่มาก แมปพี่จะใหญ่ไปไหนเนี่ย นี่ไงลองฮอสเจอแล้ว โอ้โห หวัดดีเจ้าลอง โอ้โห ปกติมันต้องแบบหางขึ้นไปข้างบนไม่ใช่เหรอ อันนี้ทำไมกลายเป็นตัวยาวอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ อย่ามา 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 เราแวะมาเยี่ยมเฉยๆ เดี๋ยวนะ ถอดแว่นก่อน อ่า โอ้โอ้โอ้ เกือบตก โอ้ นี่คือข้อดีของ กำลังจะบอกเลยว่าคือข้อดีของตัวยาวนะฮะ ข้ามได้ง่าย <laughs> หายไปไหนแล้ว <laughs> อยู่ๆก็หายไป เอ๊ะ เสียงอะไร เสียงเหมือนนับถอยหลังอะไร Siren Head อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ที่ Cartoon Cat ที่เจอ Cartoon Cat อย่ามา Siren Head อย่ามา เหยียบแล้วเรา slow อีก เฮ้ย อ๋อ อันนี้คือทางเข้าฉากจบลับฮะ แต่ว่าต้องมีเลื่อยก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแล้ว อีกแล้ว Siren Head ยิงให้ไป ไปซะ ไปซะ โรงพยาบาลอยู่ตรงนี้ ไม่เข้าอ่ะ โรงพยาบาล น่ากลัว เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ เพื่อนบอกเพื่อนอยู่ที่ tower ไม่เห็นมีเลย เหลือแค่สองคนแล้วเพื่อนอย่าเพิ่งไปนะ อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกัน น่าจะมี จี พี เอส บอกนะว่าวิ่งอยู่ตรงไหน อันนี้คือ โบสถ์หรือเปล่า โบสถ์ก็ต้องเจอกับ อ่า ชื่ออะไรละ Country Road นะฮะ อยู่แถวนี้ ที่จอดรถ ตรงนี้หรือเปล่า Family Park นี่คือถนนใช่ไหม นี่ไง เฮ้ย ไม่แน่อาจจะอยู่แถวนี้ เจอแล้วถนน Bridge Worm แกอยู่ไหน ปรากฏตัวมาเดี๋ยวนี้ นี่มาเพื่อแกเลยนะ Bridge Worm เอ้ย นี่ไงเจอแล้ว โอ้โหกำลังจะบอกว่าสื่อสารมาหน่อย <laughs> Bridge Worm มานี่เร็ว เจอนายแล้ว พอปิดกล้องปุ๊บมองไม่เห็นเลยว่าจะไปไหนอุตส่าห์เจอ เหมือนจะปิดหน้าอยู่นะฮะ แสดงว่าวิ่งไปทั่วเลยใช่ไหมเนี่ย แต่เขาเดินไม่เร็ว เปิดหน้าหน่อยที่ อยากเห็นหน้า หรือว่าต้องให้เขาตี อาจจะต้องให้เขาตี นี่ไง นี่ไง โอ้โห <laughs> เจอแกแล้ว โอ้ติดตรงนี้ อืมตัน แต่ดีโดนตีแล้วแบบไม่อืด เหมือน Siren Head ตี แล้วทำไมต้องคานแบบหันหน้าหันหลัง คานดีๆไม่ได้หรือไง Bridge Worm ไม่มี เอช พี บอกอะ่ะ ไม่รู้ว่าสามารถจัดการได้หรือเปล่านะฮะ อ่ะ เจอแล้ว สองตัวใหม่นะฮะ น่าจะสู้ไม่ได้นะครับ โอ้โห อีกแล้วโดนเหยียบไปไม่ได้ เพื่อนลาก่อนนะ เราคงไม่รอด เออ โดนหยิบมากินด้วย โอ้โห โอเค ยังชุบชีวิตได้ต่ออีกเหรอ มันไม่มีหมดใช่ไหมเนี่ย เพื่อนมายืนอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ เพื่อนไม่ไปเล่นเหรอ <laughs> อ้าวค้างครับ เห็นไหมมันบั๊กอันนี้อีกแล้วอะความสว่าง เพื่อนเราไปแล้วนะ เรากลับก่อน